พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โครงการธรรมยาตราปีที่สิบ ออนไลน์การธำรงปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์ มุ่งสืบสานเส้นทางแห่งการค้นพบ และเผยแผ่วิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร คือสุภนิมิตแห่งการผสานดวงใจพุทธบริษัท เพื่อการเชิดชูพระพุทธศาสนา ร่วมอนุโมทนาในกิจวัตรพระธรรมยาตรา ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ น้อมรำลึกถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่หนึ่ง อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โลตัสแลนด์ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดขึ้นในวันพุธที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพุทธศาสนิกชนทั่วทุกมุมโลก ได้ร่วมส่งใจประกอบพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์ ถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางแห่งความสว่างคือพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เชื่อมผสานดวงใจอันบริสุทธิ์ของพุทธบริษัทมายังจุดเดียวกัน โดยพระครูสมุธานิน ปุญญนันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ ได้นำคณะพระธรรมยาตราและพุทธบริษัทที่ออนไลน์ทั่วโลก กล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์และผู้แทนคณะสงฆ์จะได้เมตตาจุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ ตามด้วยคณะพระธรรมยาตราได้พร้อมใจจุดประทีปโคมลาน จุดต่อแสงแห่งธรรมอันอำไพเชื่อมต่อความสว่างไสวไปยังผู้มีบุญที่ออนไลน์มาจากทุกทวีปทั่วโลก สอดประสานดวงใจอันบริสุทธิ์น้อมนำเปลวประทีปอันเรืองรองถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จุดต่อความสว่างไสวไม่มีประมาณด้วยการแปรภาพเป็นภาพอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีโลตัสแลนด์ สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ผืนเดียวในโลกที่รองรับการบังเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การค้นพบทางสายกลาง หนทางสว่างที่สถิตแห่งรัตนะภายใน ในท่ามกลางความสว่างบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ คณะพระธรรมยาตราพร้อมคณะสงฆ์ทั้งภายในและต่างประเทศ รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้น้อมนำพระสัทธรรมคำสอนมาสู่กายวาจาและใจ แผ่ขยายเป็นกระแสแห่งพุทธมนต์อันบริสุทธิ์คุ้มครองโลกให้รอดพ้นจากภยันตรายทั้งปวง น้อมรับความสวัสดีมีชัยต้อนรับศักราชใหม่แห่งการสร้างบุญบารมี แสงทองแห่งรัตนะภายในสว่างไสวขับความมืดมิด ในราตรีอันเป็นสิรินี้คณะพระธรรมยาตราได้เชื่อมผสานความบริสุทธิ์ผ่องใส เชื่อมใจผู้มีบุญทั่วโลกก่อเกิดเป็นพลังบุญใสสะอาดบริสุทธิ์สถิตนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก้าวตามคำสอนอันล้ำค่าด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง ปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ด้วยเคารพเทิดทูนท่านอย่างสุดจะนับจะประมาณมิได้ เมื่อความบริสุทธิ์ผ่องใส ทับทวีกลางดวงใจ พระครูสมุธานินปุญญนันโทท่านประธานสงฆ์ ได้เมตตาถ่ายทอดเรื่องราวอันทรงคุณค่าของมหาปูชนียาจารย์ นำทุกท่านก้าวสู่ชีวประวัติอันงดงามณแผ่นดินรูปดอกบัว อนุสรณ์สถานลำดับที่หนึ่ง อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โลตัสแลนด์แดนเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จุดเริ่มต้นที่ทำให้มวลมนุษยชาติมีโอกาสได้รู้ได้เห็น ได้ปฏิบัติตามเพื่อก้าวสู่อายตนะนิพพาน ตามทางสายกลางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการสืบสานเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ของมหาปูชนียาจารย์ ในโครงการธรรมยาตราปีที่สิบ พร้อมน้อมใจรำลึกถึงอนุสรณ์สถานทั้งเจ็ดแห่งที่เนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คือการรวมพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ซึ่งผู้มีบุญจากทั่วทุกมุมโลกได้พร้อมใจออนไลน์ร่วมอนุโมทนาในกิจวัตรพระธรรมยาตราตลอดเดือนมกราคม เพื่อยังความเป็นสิริมงคลให้บังเกิดเป็นมหากุศลต้อนรับศักราชใหม่ ซึ่งจะเป็นศักราชแห่งชัยชนะ เป็นศักราชทองที่จะน้อมนำชาวโลกเข้าสู่ครรลองแห่งธรรม ทุกข์โศกโรคภัย ย่อมมาลายสิ้นด้วยพุทธบารมี และบารมีธรรมของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร